หนึ่ง
ไม่มีห้องไม่มีห้องดีๆไปเลยพี่แก้มไม่ต้องไป
หนึ่ง
เด็กชายเจ
สอง
ก่อวีรกรรมอีกไหม
สาม
โอ้ให้ไม่พักเลยเว้ย ขอบคุณค่ะอ่อนใจไม่ตื่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่แตกว่ะโอ้โห โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมซ่านะครับวันนี้มาอยู่กับผมใน แอป Litmatch นะครับในรายการเปย์เพชรเหมือนเดิมนะครับอ่า แต่ครั้งนี้นะครับจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับกับการ มา เปย์เพชรใน Litmatch นะครับเพราะเออไหนๆก็เติมแล้วมาทำคลิปเปย์ให้มันหมดไปเลยนะครับ ผมจะลบแอปพลิเคชันนี้ผมจะเลิกเล่นถาวรเลยนะครับ หรือว่าไม่เลิกดีวะหรือว่าแบบเออเปลี่ยนจากการเปย์เพชรเปย์คุยสาวอะไรแบบนี้เหรออ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ จะเป็น อี พี สุดท้ายในการเปย์เพชรนะครับแต่ อี พี ต่อไปที่เล่นแอปนี้ก็จะเป็นคุยสาวจีบสาวอะไรก็เดี๋ยวค่อยรอดูนะครับผมจะมีอารมณ์ทำหรือเปล่า <laughs> โอเคก็ ไหนๆก็เติมมาแล้วผมเติมมาเจ็ดสิบกว่าบาทเองนะครับมีอยู่พันสิบสามเพชรนะครับคราวนี้ไม่เปย์ม้านะทุกคนไม่เปย์ม้านะ แต่จะเปย์กล่องยี่สิบเก้า <laughs> กล่องยี่สิบเก้าผมจะใครบัตรดีผมเหมือนเดิมใครบัตรดีผมผมให้ กล่องละเอ้ยเออ สองกล่องหนึ่งคนนะครับอ่า โอเคกูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> ไปไปไปปาร์ตี้ใช่ไหมเอออุ้ยช่วงเช้านี้ ผมอัดตอนเก้าโมงนะทุกคนอ่าคือแบบ อืม มันจะมีปัญหาหน่อยนะครับอัดตอนเช้า morning ครับน่ารักแพ็ค อ่ะ morning ครับ
ผมหล่อสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ต้นซ่า
ฮะ
ชื่อต้นซ่าครับ
อันนี้เสียงดังไปนะ <laughs> โอเคทุกคนมันอาจจะน้อยนะเพจผมเนี่ยมันอาจจะน้อยแต่มันแบบเออไหนๆกูเติมมาแล้วไอ้เหี้ยทำคลิปไปเลยก็แล้วกันมาคุยกันอ้าว โอ้โหไม่มีแต่ผู้ชาย <laughs> ออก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  อาจจะมีเสียงรถเสียงราอะไรขออภัยด้วยนะครับบ้านผมอยู่ใกล้ถนนเหมือนเดิมนะฮะอยู่ที่เดิมเลยห้องขดเออเฮ้ยน่าสน
ถ้ามึงจะขนาดนี้มึงต้องนับถือกูแล้ว
ทะเลาะกันแล้ว <laughs> ทะเลาะกันแล้ว ไอ้ผมต้องพิมพ์ไปดีกว่าทุกคนผมต้องพิมพ์ไปแบบสวัสดีครับเขาถึงจะแบบ เออสวัสดีกูกลับอะไรแบบเนี้ย รักมา user เอ้ย
ขายได้หนูไม่ขายแล้วพี่จริง
โอ้โหไอ้นี่
หวยมันยาวขนาดนี้หรอ
อันนี้ไม่เอาคนเยอะเกิน งานงานดีคืออะไรวะ โอ้โหแม่งมาปิดไมค์ก็หมดเลยทุกคน <laughs> ปิดไมค์ก็หมดเลยอะ
ดีนะคุณ
เดี๋ยวสวัสดีนะคุณดูขอเข้าไปดูโปรไฟล์เขานะครับ อ่าน่ารักอยู่ใช้ได้ใช้ได้ กล่องยี่สิบเก้าใช่ไหมกล่องยี่สิบเก้า ขอให้มันแตกห้าร้อยเพชรเถอะอ้าวไปกล่องแรก เอาเฮ้อแป๊บซี่ไอ้เหี้ย ไม่แตกก็ต้องกล่องต่อไป ชืบ โอ้โหไอ้เหี้ยเกลือ โอเคโอเคโอเคห้องนี้ไม่แตกเขาไม่ขอบคุณเราก็ไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย thank you อ๋อโอเคครับโอเค ไม่พูดวะห้องเงียบเอ่อมาคุยกัน รับคนกูไม่เข้าไปหรอกทอมดี้เลส แยมพี่โดนทิ้งอ่ะจุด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 อ่ะจุดมันเข้ากัน
ไม่ได้เล่นยูทนี้นานแล้ว
เพื่อน ใช่ไงคุณเนี่ยคุณลองขึ้นมาพูดดิทำไมเราตั้งแบบแต่จังวะ
คืออะไรอะทุกคน
ใช่ไหม
เฮ้ย เอ้า เฮ้ยต้องไปหาห้องน้อยๆเดี๋ยวแล้วก็สวัสดีเขาด้วยสวัสดีเรา เอ้า
สวัสดีคนเข้ามาใหม่นะคะ
นักวอลเล่วะ นักวอลเล่วะ
เข้ามาแล้วติดตามเขาด้วย
อันนี้ก็เบาไป เข้ามาหมาน้อยหมาขาว
วันนี้เคลียร์ให้จบ
อะไรวะเขาเป็นอะไรกัน เขาเป็นอะไรกัน
มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
กูเกลียดพวกมีคู่ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะห้องไหนดีห้องคนโสดเออห้องไหนดีคนที่ถูกลืมเอ้า
เห็นเลย ต้องไปดูที่ไหน
ก็เขาไม่ได้ลง
อ๋อ
สวยไหมมะนาวถามเกมสวยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดู
สวัสดี สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าแป้นทีมขึ้นมาสิเหี้ย
อันนี้ดูแล้ว
สวัสดีครับ อ่ะ อ้าวเฮียไม่ตอบกู <laughs> เดี๋ยว ตอบกูสิ โอเคไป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 คลิปนี้อาจจะยืดเยื้อหรือยาวหน่อยนะครับก็ต้องทนดูไปนะอ่านหนังอ่านหนังสือสอบมึงเอาจริงนะผมถามจริงไอคนที่อ่านหนังสือสอบมึงเข้ามาเล่นหาพ่อมึงเหรอ <laughs> เออไอเฮียไดโนเสาร์ไฟอะทีเลย
ไม่หรอก มันเป็นไอ้อ่างเปาอ่ะพี่แนนอ่างเปาที่มันเขียนว่าอ่างเปาแล้วรูปนกบินข้างหลังอ่ะ
โอเคเฮียแม่งล็อกโต๊ะซะด้วย ต้องเอาแบบ เกมเหรอเกมก็ไม่เอาโอ้โหไอไอตอนเช้านี่คนก็เล่นน้อยนะครับ คิดถึงไหมคิดถึงนะ อ่าเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อย โอ้โหกูไม่เห็นหน้าเลย เออผมก็สงสัยทุกคนใครที่มาดูนะไอ อะไรตอบกูหน่อยนะคือแบบ เขาเข้ามาเปิดห้องเพื่ออยู่คนเดียวเพื่ออะไรครับเขาเก็บยอดเหรอเขาจะได้เงินกันเหรอ เออว่ะ ทำความรู้จักกับเพื่อนเอออันนี้เขามาคุยกันกับเขาหน่อย
สวัสดีครับโต๊ะหนึ่ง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 
เสียงไมค์ใครวะไอ้เหี้ย <laughs> อยากขึ้น วี แปด เงียบกิ๊บ <laughs> เอ้ยเอ้ยเงียบกิ๊บเลยอ่ะ คนใต้
ไม่ใจอ่ะ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนทุกคนเปลี่ยนแผนคือแบบอ่ะเราเข้าไปผู้หญิงคนไหนพูดอยู่เราให้คนละกล่องเลยดีกว่าเอออันนี้ฮิตใช่ไหมอ่ะ ขอเริ่มใหม่ไอ้สัตว์ นอน โอ้โหไม่มีแต่สองสามคนสองสามคนสองสามคนอ่ะ
ต้องเต็มใจครับต้องมีความเต็มใจครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูโปรไฟล์นะครับหนูชอบเล่น อาร์ วี
ต้องสนุกกับมันครับ
อ่ะเอาไปก่อนเอาไปก่อน
อยากเป็นทหารมากเลยนะอยากเป็นทหารมากเลย
เอาไปก่อน แปะไอ้เหี้ยเกลือ
ยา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 
อะไร
วันที่ยี่สิบก็สอบแล้วนะ
อุ้ย
สอบแล้ว
ยา
เหี้ย
ยายายา
ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายทุกคนมันเขาคือผู้ชาย เหี้ยน้ำลายออกเลยกู เหี้ยเราเอารูปผู้หญิงมาขึ้น เสียงมาเป็นผู้ชายครับ อ่ะอย่ามโนต้นนะ อะไรอ่ะ โอ้โห กูถามจริงมึงเข้ามาต้องปิดไมค์หับมึงเหรอ เธอเธอเธอ อย่าดังโบนอน โต๊ะหนึ่งซ้อมตายมึงเข้ามาทำอะไรเนี่ย
เอ้ากูก็ลืมโตออกซ้ำเนาะ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เน็ตเน็ตเน็ต
โอ๊ยไปแล้วโบเดี๋ยวจะจ๋าเข้ามาหาใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อืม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 
อ้าวมีหกคนแล้วอีกสามคนกูไม่ยอมขึ้นมาเอา
บ่บ่บ่สมมุติว่าอัน
เนี่ยไม่
อ่าให้คนละสองนะให้คนละสองเพื่อ
มื้อมื้อมื้อนั้นตัวสิบ่อยู่หมู่ละ
เพื่อจะแตกแบะเกลือไอ้เหี้ย
ข้อยบอกเขาเจ้าผู้ใดก็ได้เด้อผู้ใดก็ได้ผู้ข้อยแหน่ผู้ ผู้ไหน อันนี้ทักมามา
แบะเกลือไอ้เหี้ย
อีกผู้หนึ่งเสียไปไสเลยก็บ่รู้
อ่าเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
สมมุติข้อยบ่
เออไอ้เหี้ยเกลืออีกแล้ว
ขอบใจโอมนะครับ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไอตัวนี้อ่ะ
ว่าสิเขาเราบ่ได้เขา
เอ้ยเกลืออีกแล้วไอ้เหี้ย
เขา
โอ้ไอสัตว์ไอ้หน้าหมีให้แต่ผู้หญิงกูไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอาไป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 นี่เอาไปเอาไป เอาไป
โอ้คุณค้าสายกับแบบเออ
อ่ะบอกใครอีกกล่องก็แล้วกันเพราะมันอาจไม่มีห้องเปย์แล้ว
อะไร
โดยโดยโดยจอดรถ
อ่ะ เออเกลือ
ได้ได้ได้ตลอด
เอาเอาเอาไปเอา เออเกลือ
เบอร์เบอร์ดังเลยพี่นะเบอร์ดังเลยพี่นะ
มีมีมีเฟอร์เฟอร์เออเรียนนกปฏิหารมันเปียกหมูกรอบพอ
เกลือฮะ เกลือ โอเคโอเค
โอ้ลืมเลยเนาะห้างขายเฟอร์บ่มีหรอกเขาเปียกหมูกรอบ
โอ้ยเขาบอกภาษาลาวกันถ้าฟังบ่รู้เรื่อง น่ารักตั้งแต่แท็ก เพราะ <laughs> เฮ้ย โอ้โหไอ้ผมน่ารักกว่าเนี่ยแท็กผม เย็ดเอาว่า
กูให้เขาร้องไม่ได้ให้มึงร้อง
อะไรเนี่ยเขาไม่มีรูปนะแท็กกูใช่ไหมเอาไปอีกเอาไป คนที่เท่าไหร่วะเนี่ยเบอร์ใช่ไหม
หาคนไปในตัว
หนึ่งกล่องแบ๊ะไอ้เหี้ยเกลือ สองกล่อง
ขอบคุณครับ
แบ๊ะไอ้เหี้ยเกลือ
สภาพไม่น่าให้หรอกคนอย่างมึง
ไม่คุยอะไรอ่ะ
โอ้โหอ๋อ
เนี่ย
แบ๊ะสามกล่องสุดท้าย
โป้ง
ไอ้เหี้ยเกลือ
มึงให้ส้มกูแล้วเขาเป็นใครเขายุดลองมาเปย์กูก็คือใครวะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะ
เกลือเกลือฮะ โอ้ย อ้าวสติกเกอร์ง่วงนอน
อ้าวอ้าว เออกด
ไอ้เหี้ย
ไม่พอมัน
ไอ้เหี้ยคือไอ้แอมเนี่ยกลัวผู้ชายแม่งเล่นเยอะกว่าผู้หญิงว่ะ <laughs> ว่าไหมอ่ะโอ้โหกูหาห้องเปซิให้มันหมดหมด
ตอนนั้นแต่จริงๆอะมึงอยากคุยกับเขาไอ้ควายกูดูออกสวัสดีคุณโอม
โอ้โหสวัสดีคุณโอมสวัสดีคุณโอม
อุ้ยทำไมทำไมคุณน่ารักจังเลยครับ
ใครวะ
เรื่องของเขาไอ้เหี้ยเขากินข้าวไง ท้องพ่อท้องแม่เกิดออกมาหน้าตาได้กรรมพันธุ์พ่อแม่มาหน้าตาดีก็ไม่ผิด
อ๋อ
เสือกกับชีวิตอะไรเขา
แบ๊เอาเกลือไอ้เหี้ย
ไม่แปลกใจทำไมเป็นเพื่อนกันอุ้ยขอบคุณค่ะคุณโอม
แบ๊ไอ้เกลือไอ้เหี้ย
เสียงเหมือนกันค่ะ ให้ขอบคุณค่ะ
แบะเกลือไอ้เหี้ย
มันจะแตกให้คุณอยู่เหรอเราเวลไหนแล้วคุณมันแตกยากอ่ะ
เออ
ไอ้กล่องเหลืองอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อวานม้าแตกสองรอบเลย
แบะเออ
วันนี้ไม่แตกละดูทรงละ
เรื่อย เรื่อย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 
เฮ้ยขอบคุณค่ะ คุณโอมเอาคืนไหม
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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 
ขอบคุณค่ะ ไม่เอาอ๋อโอเคค่ะ คิดว่าจะต่อยกูประมาณนี้เป็น
ขออีก ขออีก
เอาอีกเป็นกีฬานักกีฬาอีสปอร์ต
ขออีกสามกล่องกันแล้วกันสาม
คุณเล่นเกมอะไรอ่ะ
หนึ่ง
ไม่มีห้องไม่มีห้องดีๆไปเลยพี่แก้มเริ่มไป
หนึ่ง
เด็กชายเจ
สอง
ก่อวีรกรรมอีกไหม
สาม
ให้ไม่พักเลยเว้ย ขอบคุณค่ะหวานใจไม่ตื่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่แตกว่ะโอ้โห
นี่เดี๋ยวดู
อะไรวะ
เขาไม่ตื่นนะหนูจะหาใหม่แล้วนะ
โทรปลุกดีป่ะ
เสียดายเงินว่ะ
มึงไปอยู่กับอีโรมได้ปะไป
อ่ะ
มึงสองคนนะไป
พักพักก่อนพักก่อนเอาเอาน้ำเป๊ปซี่ไปอีกขวดอ่ะเอาน้ำเป๊ปซี่ไปอีกแก้วพักก่อน
เดี๋ยวจะได้มัด แบบ รวมพวกมึงแล้วด่ากันทีเดียวเลย พี่เกียมมาดี
นี่นี่นี่คุณโล
นั่นไง
ของหนู
น่ะเห็นไหม เห็นความตอแหลไหม
ขอเข้าไปดูสักแป๊บนึงนะครับ
พวกมึงสองคนนี่เหมือนกันเลยนะ
โอ้โห
ทำไม ทำไม ก็เขาสมัครใจหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
มึงก็รู้ว่าอีโรมันมันเป็นคนล่านอยู่แล้ว
โอ้โหไอคนนี้สวยจังวะ
อย่าว่าเขา
อ่ะอ่ะอ่ะต่อไปคนนี้ห้ากล่องครับห้ากล่อง หนึ่ง
อีโรมนี่ไม่สมควรได้รับคำพูดดีๆจากกูหรอกอุ้ยแตกแล้วครับผม
ไม่แตก สอง
นี่ไม่เนี่ยถ้าคุณถ้าคุณไปให้โต๊ะห้ามันมันจะแตกเว้ยเพราะว่าโต๊ะห้าเวลมันน้อยเรามันเวลแปด
สาม
ใช่เพราะฉะนั้นไปให้เราเยอะ
เรามันไม่ไม่ไม่ไปแล้ว
สี่
น่ะมึงดูมันแตกแล้วเนี่ยมึงดูเขาให้กูดีไม่แตกเลย
ห้า เอาห้องนี้หมดเลยก็แล้วกันทุกคน
โอ้ย
กูชอบกูชอบปากเขาอะ
ๆหาตังค์คุณเลยสี่ร้อยเก้าสิบ
กูจะไปทำงานหาตังค์เลี้ยงคุณคุณบะหมี่แล้ว มาทำงานหาตังค์เลี้ยงคุณบะหมี่แล้ว
เอาคนละสองอีกคนละสองห้องสุดท้ายละอันนี้มันไม่มีห้องไงแล้วกูชอบปากเขาเว้ยปากเขาจัดดิ
มาคนเดียว
แต่เอาบีโก้มาให้หนูเลี้ยงมา
อันนี้มันก็วุ่นวายอะไรกับชีวิตลูกกูฮะมึงกลัว
หนูสัญญาหนูจะเลี้ยงดีอย่างดีเลย
มึงกลัวมึงกลัวไม่ได้มึงกลัวไม่ได้เข้ากัน
หนูหนูไม่ได้หวังเจ้าสมบัติอะไรพี่เลยนะ
มึงไม่รีบร้อนเลยนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวสองร้อยเพชรละเอาหมดเลยก็นาน
ขายแค่เพื่อนคุณก็ได้เยอะแล้วค่ะคุณโอ้โห
อ่ะ คนละกล่องหนึ่งกล่องแบะ
ไม่ต้องพูดไป
แบะไอ้เหี้ยไม่แตก
กูรู้หมดแล้ว
สองกล่อง
แล้วขอบคุณค่ะคุณโน
สองกล่องที่สอง
ขอบคุณมากมากค่ะ
แบะไอ้เหี้ยเป็ด
ขอบคุณค่ะ
แบะ
แก้วเขาสูงตั้งร้อยเก้าสิบ
โบ
ใครคุณโอม
ทำไมเขาสูงจังวะเออ
แล้วแล้วมึงจะไปทักเรื่องส่วนสูงเขา
แบะไอ้เหี้ยพอ
สูงกันจังวะ มึงนี่นะ
ก็ ก็เห็นเขาบอก
หน้าแตก
มันก็น้อย ก็น้อยใจอ่ะ
อันนี้เตี้ยครับ
เอ้ยคุณมามีไปละ
อันนี้ อันนี้เตี้ยครับ
ขนาดพี่
อันนี้เตี้ยครับ
ไม่ได้หรอก
อันนี้เตี้ยครับสภาพร้อยเก้าสิบลงเตี้ย
สภาพ
ไอ้ลมบอกเขาไปมันสูงเท่าไหร่
แถวบ้าน
สองร้อยครับ
อ๋อคุณลงเป็นไททัน
ใช่ไททัน
สองร้อยนี่ไม่ใช่อะไรนะ
มีคนสูงกว่ากูอยู่เนี่ย
สองร้อยนี่ไม่ใช่นะมันเป็นเปรตไปแล้ว พลังแห่งการตีพ่อตีแม่
มึงไม่ลงรูปเลยวะ นะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไปอีกกล่อง เอาไปอีกคนละกล่อง แบะไอ้เหี้ยไม่แตกเออเอาเข้าไป
ขอบคุณค่ะ
เขารวยเพชรมาจากไหน
แบะไอ้เหี้ย
จะไปรู้เหรอยูทใหม่คุณเพิ่งเติมป่ะคุณ คุณเอาคืนไหมอ่ะเกรงใจว่ะคุณให้เยอะเลยอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
จริง
ห้าร้อยแปดสิบแล้วนะที่ให้ที่ให้ในห้องอ่ะ
เออเออ เอาเอาให้แม่งหมดเลยก็แล้วกันเอาอีกกล่องคนละกล่องเอา
ขอเพิ่มเลย
แบะไอ้เหี้ยไม่แตก
เขารวยมาจากไหนวะ
โอ้
ชอบจังเลยค่ะผู้ชายนิสัยรวย
ไม่รู้ อ้าวคุณเราเราให้เราให้อันนี้คุณไปอันนึงสเก็ตบอร์ดแล้วก็ คือเหมือนแบบมันจะได้ไม่ติดค้างในใจไงเอาไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปเถอะเราให้
ติดค้างในใจใช่ไหมโอ้โหแม่งไม่มีแล้วอ่ะเอาคืนไปเอาคืนไป
ให้สเก็ตบอร์ด มันจะได้ไม่ติดค้างในใจเรา
เอามา
เอาคืนไปแบะไอ้เหี้ยน้ำโคกกู
นี่แต่งง่ายมากนี่ไงแตกแล้วเป็นไง
นี่ไงแตกแล้ว เออ
แต่
สองร้อยสี่สิบ
เอ้า เออนี่แตกแล้วเนี่ยนี่แตกแล้วโอ้โห
คุณจะได้มีเพชรมาเปย์เราอีก
แตกแล้วสองร้อยสี่สิบ
อ่ะ อันนี้ อี พี สุดท้ายเอ้าบิงโก้กูหายเอ้า ไอ้เหี้ยดิสโก้หาย
อุ๊ย
ดิสโก้หาย
ฉลามกัดกี
สวัสดีค่ะ
เอาช็อกโกแลตไปเอาช็อกโกแลตไป
เนี่ยคุณโอมของคุณไนท์นี่เราม้าแตกสองร้อยสี่สิบ
เอาคืนไปครับเอาคืนไปผมไม่เก็บเอาไว้แล้ว
นี่ ขอบคุณค่ะ แต่ละชอบจังเลยผู้ชายนิสัยรวยจะจีบบ้าง
เออ ให้กันเลย
แบะไอ้เหี้ยโอ้โหทำไมเกลือจังวะ
กันเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะขอขอแค่กล่องไอ้กล่องในห้องเวลมันแตกก็ก็พอใจแล้วค่ะ กล่องเวลแรกเนี่ยอยากได้ของมัน
หมดไอ้สัส
มีกันเลยค่ะมีกันเลย
นี่นะคะความ
หมด
ขอบคุณค่ะ
คิดของน้อง
หมด
ไออีสานเขาไม่ได้เขาคืนแล้วไหมแต่เขาบอกเขาจะไม่เอาอ่ะ
หมดครับ หมด
หมดอ้าว
เขาหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีโลมเอกบ้างดิ
เออ ผมไม่ได้เอาไปเท่าไหร่นะครับ
เอกบ้างดิ
ตอนแรกยังด่าเขาชอดชอด
ผมโห โอมไม่แปดร้อยเก้าสิบหกอ้าเขาติดตามเขาไหม
อ่า เห็นอย่างนี้นะเห็นอย่างนี้นะอีโลมโดนด่าไปด่าให้มันนะบอกไว้ก่อนนะ
ผมแปดร้อยเก้าสิบหกเลยที่หนึ่งนะครับเจ็ดวันล่าสุดผมก็ที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณโอมเฮ้ยขอบคุณค่ะคุณโอม เห็นอย่างนี้นะ
พอไอ้เหี้ยเหนื่อย <laughs> ก็ พอไม่แตกคลิปนี้อาจไม่ฮาแต่แบบกูลุยเก่ายิบเก้าไม่แตกเออโอ้โห สำหรับพอพอพอหัวร้อนไอ้เหี้ยพันเพชรไม่แตกก่อนยิบเก้าได้แต่น้ำโค้กได้แต่เป็ดได้แต่เกลือ เออก็อาจจะไม่ฮาแต่ก็ทำไปงั้นแหละเออก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ อี พี หน้าคลิปหน้าสิ จะเป็นจีบสาวอีกไหมหรือว่าจะเล่นอีกไหมนะครับเพราะผมจะไม่เปย์เพชรเดียวแล้วนะครับผมไม่อยากเสียเงินเติมนะใครที่เติมแอปนี้นะผมแนะนำเลยนะอย่าเติมนะครับเพราะเสียดายเงินนะครับ เติมไปแล้วก็ไม่ได้อะไรคืนมาเติมไปแค่เติมไปส่งเพชร เราไม่สมควรนะครับถ้าใครอยากได้เพชรก็ผมแนะนำเลยไปดูวิดีโอเอานะครับไปดูวิดีโอตรงนี้นะครับไปดูวิดีโอเอา อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะบ๊ายบาย <laughs> ก่อนที่เก้าไม่แตกเลย <laughs>